เข้าเลยครับ
ดูแล้วพลังกำปั้นนี่หนักหน่วงทั้งคู่ครับเอาล้วงลำตัวครับต่างคนต่างล้วง
วัดกันเลยครับหมู่หรือจ่าหมู่หรือจ่าเอาจามศอกครับ
ยังใส่กิ๊กกับ phean sophat เจอลำตัวอีกแล้วครับโอ้โหดู
เดี๋ยวได้เรื่องครับมาแล้ว มาแล้วครับหางคิ้วขวา phean sopha เอาครับ ไม่กลัวแล้วครับอ้าวครับวันจ่ายครับวันนี้วันจ่ายจ่ายเข้าไปเต็มๆ จ่ายอาวุธไปเต็มๆว่าจ่ายอุศอกเอา
ข้างหนึ่งหรือเปล่าครับโอ้โห
อ้าวมาสองข้างแล้วครับ
นั่นแหละครับให้มันเท่าเทียมกันครับ
มา
โอ้โหโดนหมัดขวาครับ
ได้ครับ ดึงศอกกลับครับนี่ครับแม่รออยู่แล้วครับ
โอ้ โห
petchnarin
แม่ดึงศอกกลับไปนะครับแม่ลูกนี้ไปติดลักกะแลครับ จิ้มลำตัวเอ้าล้วงคืนเหมือนกันครับ
เอาครับอย่าหมดกันแล้วกันครับ petchnarin อย่าหมดกันแล้วกันอย่าหมดกันแล้วกันเอา
เอาโดนลำตัวเข้าไปครับ แต่ว่ายังไม่หยุดครับโอ้โหเจอหมัดนี้ครับหน้าหงาย แลกอาวุธกันไปมาครับยังมีฮึดครับ phean sophat จิ้มลำตัว
โอ้ยนี่แหละครับ
โอ้โห
100% ครับชีวิตดูครับดูครับ พยายามฮึดขึ้นมาครับแต่ว่าเจอลูกเข่าแหลมๆเข้าไปนี่ครับ จิ้มท้องแบบนี้นะครับโอ้โหมันจักมันแหลมมันคมครับ แม่จะมาก็โดนท้องจักเข้าอีกจะมาโดนหมัดเข้าไปอย่างนี้ครับ
แต่ก็เดินนะครับเดินจริงๆครับทางด้านของ phean sophat โอ้โหเจอศอกครับนี่นะครับจุดเปลี่ยนเลยครับ ทั้งศอกทั้งเข่า
เข้าเลยครับ
ดูแล้วพลังกำปั้นนี่หนักหน่วงทั้งคู่ครับเอาล้วงลำตัวครับต่างคนต่างล้วง
วัดกันเลยครับหมู่หรือจ่าหมู่หรือจ่าเอาจามศอกครับ
ยังใส่กิ๊กกับ phean sophat เจอลำตัวอีกแล้วครับโอ้โหดู
เดี๋ยวได้เรื่องครับมาแล้ว มาแล้วครับหางคิ้วขวา phean sophat เอาครับ ไม่กลัวแล้วครับอ้าวครับวันจ่ายครับวันนี้วันจ่ายจ่ายเข้าไปเต็มๆ จ่ายอาวุธไปเต็มๆว่าจ่ายอุศอกเอา
ข้างหนึ่งหรือเปล่าครับโอ้โห
อ้าวมาสองข้างแล้วครับ
นั่นแหละครับให้มันเท่าเทียมกันครับ
มา
โอ้โหโดนหมัดขวาครับ
ได้ครับ ดึงศอกกลับครับนี่ครับแม่รออยู่แล้วครับ
โอ้ โห
petchnarin
แม่ดึงศอกกลับไปนะครับแม่ลูกนี้ไปติดลักกะแลครับ จิ้มลำตัวเอ้าล้วงคืนเหมือนกันครับ
เอาครับอย่าหมดกันแล้วกันครับ petchnarin อย่าหมดกันแล้วกันอย่าหมดกันแล้วกันเอา
เอาโดนลำตัวเข้าไปครับ แต่ว่ายังไม่หยุดครับโอ้โหเจอหมัดนี้ครับหน้าหงาย แลกอาวุธกันไปมาครับยังมีฮึดครับ phean sophat จิ้มลำตัว
โอ้ยนี่แหละครับ
โอ้โห
100% ครับชีวิตดูครับ ดูครับ พยายามฮึดขึ้นมาครับแต่ว่าเจอลูกเข่าแหลมๆเข้าไปนี่ครับ จิ้มท้องแบบนี้นะครับโอ้โหมันจักมันแหลมมันคมครับ แม่จะมาก็โดนท้องจักเข้าอีกจะมาโดนหมัดเข้าไปอย่างนี้ครับ
แต่ก็เดินนะครับเดินจริงๆครับทางด้านของ phean sophat โอ้โหเจอศอกครับนี่นะครับจุดเปลี่ยนเลยครับ ทั้งศอกทั้งเข่า
The red corner!